สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 541 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระบ้านๆพระเดิมๆพระสวยๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่มั่นปุริทัตโต บูชาครูบูชา อาจารย์ พระอรหันต์แห่งที่ราบสูง ปี 2560 สภาพดี น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆนะคะ สวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่มั่นนะคะ สภาพดีสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรี ปี 2512 สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ สภาพใช้ค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่สภาพใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญธรรมวัดไผ่ฟ้าสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะไม่ทราบปีสร้างนะคะ แต่สภาพดีค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อบุญธรรมวัดไผ่ฟ้าสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสมศักดิ์วัดธรรมศาลา นครปฐมไม่ทราบปีสร้าง สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆนะคะ สภาพดีค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อสมศักดิ์ไม่ทราบปีสร้างนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 300 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคง วัดวังสับปะรดรุ่น 5 เสือสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เดิมๆนะคะ พระบ้านๆพระเก็บพระสะสมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะคะ รุ่น 5 เสือสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมสมเด็จโตชินบัญชรสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะไม่ทราบปีสร้างนะคะค่ะสำหรับเหรียญสมเด็จโตชินบัญชรสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อประเทืองหลังกิ่งสีเทพเพชรบูรณ์สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็ได้มาเรื่อยๆนะคะสำหรับหลวงพ่อประเทืองนะคะเหรียญสวยนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อประเทือง กิ่งสีเทพเพชรบูรณ์นะคะสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญครูบาอริยชาติวัดแสงแก้วจังหวัดเชียงรายสภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญครูบาอริยชาติวัดแสงแก้วจังหวัดเชียงรายสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด หลังหลวงปู่ทิม กะไหล่ทองไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสภาพดีสภาพสวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระปฐมเจดีย์รุ่นบูรณะองค์พระปฐมเจดีย์ปี 2551 สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับเหรียญพระองค์ปฐมเจดีย์นะคะสภาพสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญสมเด็จพระนารายณ์เจ้าพ่อศาลสูงลพบุรีสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระนารายณ์นะคะเจ้าพ่อศาลสูงลพบุรีสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรูปไข่เล็กหลวงพ่อนุ่มวัดนางในจังหวัดอ่างทองสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญนี้ไม่ทราบปีสร้างนะคะแต่สภาพดีนะคะเป็นเหรียญไข่เล็กนะคะ สวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญรูปไข่เล็กหลวงพ่อนุ่มวัดนางในสภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดเก่าไม่ทราบที่เนื้อโลหะเก่ามากสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะ เก่ามากๆเลยนะคะเจาะรูนะคะสำหรับเหรียญนี้น่าเก็บน่าสะสมนะคะเก่าๆเดิมๆค่ะสำหรับเหรียญข้าวหลามตัดเก่าไม่ทราบที่สภาพ ใช้นะคะสำหรับเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยเหรียญพระพุทธสิหิงค์วัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่ปี 2516 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะสภาพดีนะคะเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญลงยาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สองหน้านะคะ ด้านหน้าเป็นพระเจ้าตากสินนะคะอีกด้านเป็นพระนเรศวรนะคะลงยาสวยๆเลยนะคะสีแดงค่ะพื้นเป็นกระไหล่ทองนะคะค่ะสำหรับเหรียญลงยาสวยๆนะคะเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหล่ทอง หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปี 2521 สภาพสวยเลี่ยมพลาสติก3ห่วงพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะเหรียญด้านในสวยมากเลยนะคะเดิมๆนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญกระไหล่ทองหลวงพ่อกวยนะคะเลี่ยมพลาสติก3ห่วงพร้อมใช้เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่450ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินไม่ทราบรุ่นใส่กรอบเงินยกซุ้มเก่าสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสภาพดีนะคะสำหรับเหรียญนี้ ใส่กรอบเงินยกซุ้มพร้อมใช้เลยนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะใส่ ตลับเงิน ยกซุ้มสวยๆนะคะ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ใส่กรอบเก่าพร้อมใช้ไม่ทราบรุ่นสภาพสวยเดิมน่าเก็บน่าบูชานะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะสวยมากๆนะคะเป็นสีทองเลยนะคะสวยมากค่ะใส่กรอบเก่าเลยนะคะเห็นไหมคะ กรอบเก่าเลยนะคะมีแง่งแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะไม่ทราบรุ่นนะคะค่ะสำหรับเหรียญเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะใส่กรอบเก่าสภาพสวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 1,200 ค่ะพร้อมใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นรูปภาพหลวงพ่อโมหลวงพ่อหินเลี่ยมพลาสติกเก่าไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็สวยนะคะเลี่ยมพลาสติกเก่าๆเลยนะคะสำหรับรูปหลวงพ่อโมหลวงพ่อหินนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะไม่ทราบปีสร้างนะคะถ้าท่านใดทราบก็จัดเลยนะคะกับรูปเก่าๆนะคะค่ะสำหรับรูปหลวงพ่อโมหลวงพ่อหินนะคะเก่าๆบานนี้ก็จะอยู่ที่650ค่ะเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อสวง วัดชีปะขาวไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะไม่ทราบปีสร้างนะคะสวยค่ะค่ะสำหรับล็อกเก็ตหลวงพ่อสวงไม่ทราบปีสร้างนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินเก่าเนื้อจัดเนื้อแก่งสภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะคะสำหรับพระสมเด็จองค์นี้นะคะเก่ามากๆนะคะเนื้อจัดมากๆค่ะค่ะสำหรับพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินนะคะเนื้อเก่าเนื้อจัดเนื้อแก่งองค์นี้ก็จะอยู่ที่650ค่ะนะเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อผงพิมพ์หลวงพ่อปานขี่ไก่หลวงพ่อเชิญวัดโคกทองจังหวัดอยุธยาสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็สวยเดิมนะคะหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองอยุธยานะคะพิมพ์ขี่ไก่ค่ะค่ะสำหรับพระพิมพ์หลวงพ่อปานนะคะหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินสีดำหลวงพ่อรีวัดอโศการามสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะเป็นพระเดิมๆพระในบ้านเลยนะคะพระเก็บพระสะสมค่ะค่ะสำหรับพระเนื้อดินสีดำหลวงพ่อรีวัดอโศการามนะคะสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 650ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อผงเก่าไม่ทราบที่ไม่ทราบกุสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะสำหรับองค์นี้นะคะไม่ทราบที่เลยนะคะเก่ามากๆเลยนะคะเห็นไหมคะไม่ทราบว่าเป็นพระกุไหนนะคะค่ะสำหรับพระเนื้อผงนะคะเก่าๆเดิมๆนะคะองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญท้าวจตุคามรามเทพหลวงพ่อสุวรรณรุ่นเมตตามหานิยมไม่ทราบปีสร้างใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะน่าเสียดายไม่ทราบปีสร้างนะคะสำหรับท้าวจตุคามรามเทพนะคะหลวงพ่อสุวรรณนะคะใส่ตลับสแตนเลสพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะนะเก็บน่าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นตลับสีผึ้งหลังพรพรหมหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเก่ามากสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะด้านหลังนะคะเขียนว่า พรพรหมนะคะเห็นไหมคะเก่ามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านในตลับสีผึ้งนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ ดูได้เลยนะคะว่าเก่าแค่ไหนนะคะสีผึ้งก็เริ่มแห้งแล้วนะคะดูที่องค์พระได้เลยนะคะเริ่มที่จะลอยๆผุนๆแล้วนะคะเพราะเก่ามากๆเลยนะคะค้าขายร่ำรวยวาจาสิทธิ์นะคะค่ะสำหรับตลับสีผึ้งพรพรหมหลวงพ่อกวยนะคะเก่าๆเดิมๆนะคะองค์นี้ก็จะอยู่ที่400ค่ะนิยมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรลอยองค์ไม่ทราบปีสร้างขนาดหน้าตัก1นิ้วสูง2นิ้วสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ นี่ก็เดิมๆนะคะ ขนาดน่าจะเป็นขนาดตั้งหน้ารถนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ สภาพก็ถือว่าสวยนะคะกระไหล่ทองยังค่อนข้างเต็มค่ะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อโสธรลอยองค์นะคะไม่ทราบปีสร้างสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่700ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นสิงงาแกะเลี่ยมกระเช้าไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะได้มาบ่อยนะคะสำหรับสิงงาแกะใส่กระเช้าพร้อมใช้แบบนี้นะคะ แต่สำหรับองค์นี้นะคะเดิมๆเลยนะคะถือว่าสวยนะคะค่ะสำหรับสิงงาแกะเลี่ยมกระเช้าไม่ทราบที่สภาพสวยสมบูรณ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่ 650ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธลอยองค์ งาแกะสินสวยไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็มีการใช้มาบ้างนะคะ สภาพดีนะคะสำหรับองค์นี้สินสวยค่ะค่ะสำหรับงาแกะนะคะพระพุทธลอยองค์สินสวยสภาพดีนะคะองค์นี้ก็จะอยู่ที่600ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเก่าองค์ใหญ่ขนาดกว้าง1นิ้วครึ่งสูง2นิ้ว เนื้อจัดเนื้อแก่งไม่ทราบที่เลี่ยมพลาสติกเก่าพร้อมใช้สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เป็นพระสมเด็จที่เก่ามากๆเลยนะคะดูจากเลี่ยมได้เลยนะคะเลี่ยมพลาสติกเก่านะคะมีรอยแตกด้านหลังนะคะแต่องค์พระสมบูรณ์ค่ะเห็นไหมคะ เพราะว่าเนื้อจัดเนื้อแก่งมากเลยนะคะน่าเสียดายนะคะสำหรับองค์นี้ไม่ทราบที่นะคะถ้าท่านใดชมแล้วรู้ทราบที่ก็จัดเลยนะคะกับราคาเบาๆค่ะค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะองค์ใหญ่นะคะเนื้อจัดเนื้อแก่งไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่700ค่ะเก่าๆเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญใบเสมาเศรษฐีใหญ่หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีปี 2554 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยก็เดิมๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้น่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับเหรียญนี้ก็ตอกโค้ดหมายเลขด้านหลังนะคะสวยมากค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะคะเหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะเดิมๆนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญนั่งพานลงยาสวยรุ่นรวยพันล้านหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะสวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้สังเกตหรือดูได้จากเหรียญลงยานะคะสวยมากๆนะคะอยู่ในถุงซีลเดิมๆเลยนะคะ เห็นไหมคะตอกโค้ดหมายเลขด้านหลังนะคะสวยจริงนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อทองนะคะลงยาสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ 350ค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะพระสวยเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นสิงห์มหาลาภวัดสิงห์สุทธาวาสจังหวัดสิงห์บุรีปี 2543 สภาพสวยกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยเดิมเลยนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะยิ่งมีกล่องเดิมๆนะคะจะเก็บไว้ใช้เองมอบเป็นของขวัญของที่ระลึกก็ดีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนะคะ สิงห์ตัวนี้สวยมากนะคะค่ะสำหรับสิงห์มหาลาภนะคะวัดสิงห์สุทธาวาสจังหวัดสิงห์บุรีนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่250ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระสังกัจจายมหาลาภรุ่นเมตตาบารมีแพร94หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีปี 2540 สภาพสวยกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเดิมๆเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะสำหรับพระสังกัจจายนะคะอุ้มพุงนะคะสวยมากเลยนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อนะคะพระสังกัจจายหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะคะพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะเดิมๆนะคะสวยมากเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระของขวัญหลวงปู่ทวดเนื้อว่านผสมแร่เหล็กไหลวัดห้วยมงคลพิมพ์เล็กสภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยเดิมนะคะองค์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะคะวัดห้วยมงคลนะคะ น่าใช้น่าบูชานะคะค่ะสำหรับพระของขวัญหลวงปู่ทวดนะคะเนื้อว่านผสมแร่เหล็กไหลนะคะ พิมพ์วัดห้วยมงคลนะคะเป็นพิมพ์เล็กนะคะสำหรับองค์นี้พร้อมกล่องเดิมก็จะอยู่ที่150ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระของขวัญหลวงปู่ทวดเนื้อว่านผสมแร่เหล็กไหลวัดห้วยมงคลนะคะสำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะสภาพสวยกล่องเดิมเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะวัดห้วยมงคลนะคะค่ะสำหรับพระของขวัญหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลพิมพ์ใหญ่องค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะพระสวยกล่องเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินพระอาจารย์แดงรุ่นหนึ่งวัดป้อมรามันจังหวัดอยุธยาปี 2555 สภาพสวยเดิม พร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ เดิมๆค่ะ สวยมากนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะคะ หลวงพ่อแดงวัดป้อมรามันอยุธยานะคะ เหรียญสวยกล่องเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่650ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อผงรูปเหมือนเนื้อลายหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินลพบุรี ปี 2550 สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะเดิมๆเลยนะคะ สวยนะคะสำหรับองค์นี้ถึงจะเป็นพระเนื้อผงนะคะ เนื้อลายสวยมากค่ะ เห็นไหมคะ ด้านหลังเป็นเสือนะคะ สวยจริงๆนะคะ สภาพก็สมบูรณ์เลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ค่ะสำหรับพระเนื้อผงรูปเหมือนหลวงพ่อเพี้ยนนะคะ วัดเกินกฐินพระสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 350 ค่ะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระชุดนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยรุ่นเสาห้าอภิมหาเศรษฐีวัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองหนึ่งชุดจะมีด้วยกันทั้งหมด3องค์นะคะ เป็นเนื้อผงทั้ง3องค์เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ พระสวยทุกองค์พร้อมกล่องเดิมๆ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์เล็กนะคะ องค์แรกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็น พิมพ์คะแนนนะคะสำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์คะแนนนะคะ นี่ค่ะ เดิมๆนะคะ สวยนะคะ องค์ที่สองนะคะจะเป็นพิมพ์7ชั้นนะคะ นิยมนะคะสำหรับองค์ที่สองนะคะ สวยนะคะพระสวยเดิมค่ะ องค์ที่สามก็จะเป็นพิมพ์7ชั้นนะคะ ไหล่ตรงนะคะสำหรับองค์ที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จทั้ง3องค์เนื้อผงทั้ง3องค์นะคะ มีด้วยกัน3องค์นะคะ ที่สำคัญนะคะ สวยหมดทุกองค์ค่ะ ค่ะสำหรับพระชุดสมเด็จเกศชโยรุ่นเสาห้านะคะ พระสวยกล่องเดิมชุดนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด3องค์พร้อมกล่องเดิมๆชุดนี้ก็จะอยู่ที่550ค่ะ สวยมากเลยนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0827547110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0827547110 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ